จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีว24 20 00พัทลุงว4ตรวจสอบว16เหตุการณ์และนำเรียกการผู้รับ จากพัทลุงแจ้งว3แจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีว24 20 00พัทลุงว4ตรวจสอบว16เหตุการณ์และนำเรียกการผู้รับ ขออนุญาตไข่ข้างแกงสักครู่จากพัทลุง1959กองสืบพัทลุงว2ว16เหตุการณ์และนำเรียกการผู้รับ
กองสืบว.16 4จับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุน1รายผู้ต้องหา1คนของกลาง อาวุธปืนลูกซองยาว5นัด1กระบอก กระสุนเบอร์12จำนวน8นัดร้อยตำรวจตรีปรีชา
ทราบกองสืบว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางอาวุธปืนลูกยองแก้ไขของกลางอาวุธปืนลูกซองยาว ขนาดบรรจุ5นัดจำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนขนาดเบอร์12จำนวน8นัด ร้อยตำรวจตรีปรีชาชัยวัฒน์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์ว.16 4ตรวจยึดยาเสพติดชนิดยาบ้าจำนวน134เม็ดร้อยตำรวจตรีศักรินทร์เป
ทราบชัยวัฒน์ว16 4ตรวจยึดยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายของกลาง ยาบ้า134เม็ด ร้อยตำรวจตรีศักรินทร์ เขาจะสนเปลี่ยน ทราบกยศน16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสมพงษ์ ควนขนุนเปลี่ยน
ควนขนุนวที่บก4จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอ1รายผู้ต้องหา1คนพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน13เม็ด ไอน้ำหนัก 0.56 กรัม และจับกลุ่มพรบรักษาความสะอาด1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจตรีนาตยาเบียน
ทราบควนขนุนว่า16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอ1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า13เม็ด ไอ 0.56 กรัม และจับกุมผู้ต้องหาพรบรักษาความสะอาด1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจตรีนาตยา ปากพยูนเปลี่ยน
ปากพยูนวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจชัยรินทร์เปลี่ยน
ทราบปากพยูนวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจชัยรินทร์ตำรวจเปลี่ยน
ตำรวจวันที่6 4ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรเปลี่ยน
ทราบตำรวจวัน16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรป่าพยอมเปลี่ยน
ปยอมว.16 4จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนพร้อมของกลางยาบ้า73เม็ด และจับกุมพกพาอาวุธมีด2รายผู้ต้องหา2คน ร้อยตำรวจตรีสุชาติ
ทราบป่าพยอมวัน16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า73เม็ด และจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด2รายผู้ต้องหา2คนร้อยตำรวจตรีสุชาติ กงราเปลี่ยน ทราบกงราวัน16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีประภาพันธ์บรรพตเปลี่ยน
บรรพตวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธวัช
ทราบบรรพตวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธวัชป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวันที่6 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีนิคม
ทราบป่าบอน16 4
จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน47เม็ด ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
ทราบนครินทร์วัน16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า47เม็ดร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ ทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมหมายเปลี่ยน
ทราบทะเลน้อยวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมัย นักยาเปลี่ยน
นักยาวัด16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจโคติ
ทราบนักยาวัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจโคสิต โคกเชียงไฮ้เปลี่ยน
โคกเชียงราย4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจแสนศักดิ์เพชร
ทราบโคกเชียงไฮ้วัน16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจแสนศักดิ์ ลำปำเปลี่ยน
ลำปางว16 4จับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1ราย1คน ร้อยตำรวจเอกอิทธิพลเป
ทราบลำปางวัน16 4จับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจเอกอิทธิพล นางคำเปลี่ยน ทราบนางคำวัน16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกปราโมท จากพัทลุงเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการว4ตรวจสอบว16เหตุการณ์และนำเรียกขานผู้รับในข่ายพัทลุง ช่วง 19:08:00 ถึง 19:20:00 พฤศจิกายน 2564 พัทลุงสามารถติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้และรับรายงานเหตุการณ์และผลการจับกุมดังนี้ กองสืบจับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางอาวุธปืนลูกซองยาว ขนาดบรรจุ5นัด จำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนเบอร์12จำนวน8นัด ชัยวัฒน์ ตรวจยึดยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายของกลางยาบ้าจำนวน134เม็ด ควนขนุนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า13เม็ดไอซ์ 0.56 กรัม และจับกุมผู้ต้องหาพรบรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง1รายผู้ต้องหา1คน ป่าพยอมจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า73เม็ด และจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันสมควร2รายผู้ต้องหา2คน นครินทร์จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้า47เม็ด และลำปำจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด ไปในเมืองหมู่บ้าน โดยไม่มีเหตุอันสมควร1รายผู้ต้องหา1คน ส่วนสภ.อื่นรับแจ้งรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุง6เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง5เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง4เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง3เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง2เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง1เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกวัน16เหตุการณ์และนำรายการผู้รับพัทลุงดาบตำรวจยุทธการเกตทองวันสี่เวรวิทยุสื่อสาร ขอบคุณนายข่ายคุณขายข้างเคียงพัทลุงเลิกวัน16 20:08